สวัสดีครับพบกับ เอ ซี Tractor อีกรอบนะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับมีนานะครับวันนี้มีส่งรถสองคันนะครับ นะครับอันนี้อยู่บ้านนะครับผมบ้านดอนแดงนะครับอยู่อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับรุ่น ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับนี่ครับเราก็เอาลงส่งลูกค้านะครับ ของคุณนะครับ สมหมายนะครับ นี่ครับผมคุณสมหมายก็เอารถรุ่นนี้นะครับไปทำไร่อ้อยนะครับนี่ครับอันนี้เราส่งก่อนนะครับส่งลูกค้าก่อนนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเลิกยามงามดีนะครับคือวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบนะครับมีนาคมนะครับสองห้าหกสามนะครับนี่ครับ เอารถมาส่งก่อนนะครับอุปกรณ์มาพรุ่งนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ทีแรกว่าจะเอาพรุ่งนี้นะครับ ก็ลูกค้าว่าต้องไปวันนี้นะครับไม่ได้ไม่งั้นไม่รับรถ <laughs> นี่ครับรุ่น ห้าศูนย์ห้า อี นะครับ นี่ครับรับรถอยู่ที่นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับดาวอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับตัวรถใบมีดผานนะครับโรตารี่นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับที่จะชอบนะครับนี่ครับบ้านของลูกค้านะครับเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับส่งเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเซลแปะได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่งนะครับหรือ inbox โทรคุยกันได้ครับเบอร์นี้ได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ